แก้เผ็ด
มันเป็นอะไร
กระเทยไงมันคือ มันไม่ได้ดูหรอก ตบสนั่นมาขึ้น
เสื่อม
ก็ไหน
ฟิลิปปินส์มันรุมไทยก่อน ที่รุมสองเนาะ ทีนี้กระเทยเขาลุกฮือเด้ กระเทยไทยลุกฮือ 200 กว่าคนเนาะรวมตัว
แข่งอะไร
สุขุมวิทซอย 11 ตบเลยเนาะ
ตีกัน
บ่ได้แข่ง อีกระเทยฟิลิปปินส์นะ 20 คนมารุมกับกระเทยไทยสองคน
ไม่รู้ว่า
คอมเมนต์กันเฉย
อีพวกนี้ให้คำหมด มันไม่ได้คอมเมนต์กันหรอก กระเทยไทยเนี่ยไปกินข้าว อีสองตัวนั้นอยู่ร้านทำเล็บมันมองกันคอมเมนต์กันแล้วก็ขึ้นโรงพักกันแล้ว แล้วก็หาเรื่องคนไทยไง หาตบ กระเทยไทยก็บ่ตบนี่เห็นไหม คนไทยก็บอก you open open เหมือนเชิดหน้าให้ตบอ่ะ ก็บ่ตบ เนี่ย
คนเดียวแน่คนไทย
คนไทยสองคน กระเทยฟิลิปปินส์ 20 เป็นยังวะ
มันมาจากโคกไหนคนละ
บาดทีนี้กระเทยไทยก็เจ็บตัวงอที่สู้ได้นี่ บาดทีนี้อันอีกระเทยฟิลิปปินส์มันก็เลยเอาไปลงโซเชียล ลงโซเชียลปุ๊บกระเทยไทยก็ลุกฮือเลยมา 200 กว่า สุขุมวิทซอย 11 เนี่ย ผู้หญิงก็เดินบ่ได้ กระเทยฟิลิปปินส์มันตบ ดูอะ ดูข่าวอะ มึงต้องดูในติ๊กต็อกอะ เต็มฟีดเลย
อย่างนี้ต้องแบบ บ่ต้องให้เข้าประเทศเลย ระงับเลย ประเทศนี้ห้ามเข้า
ผู้หญิงคนไทยไปเดินอยู่แถวอะ ริมถนนมันก็ตบ
เกินไปแล้ว บ้านเขา นั่นเขาบ้านเขามันเก่งอยู่
เอาไปดูอ่ะ จะไหลเนี่ย
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
นั่นอยู่
เนี่ยดัง มึงไปดูว่ากระเทยบินได้
อย่าให้มันมีที่ยืนหนู
กูหัวบอกเลย กูนั่งฟังกูนะ กระเทยบินได้นะ กระเทยไทยบินได้ นี่มึงดู มึงดู กระโดดกระโดดเหยียบบ่าตำรวจเลยนะมึง กระเทยไทยอ่ะ
เอา ถ้ามันได้ศูนย์แล้วเนาะ คนหนึ่งกระเทยเนาะ
นั่นนี่
อะไรก็ชุบไปอยู่เด้อ
ฮอร์โมนมันแรงด้วย
บ่ว่าแต่ไทยแหละ
ลองเบิ่งเลยเด้อ
เงาะโดนต่อยหมัดเดียวตาปูดกันเนี่ย